เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel DEWPRESSION ครับแล้ววันนี้ก็เราจะมานะครับปิดตัวเจ้าตัวฟังก์ชันตัวนี้นะครับ เมื่อเราเมาส์คลิกแล้วนะครับ ก็จะเป็นข่าวเกี่ยวกับ news แล้วก็สภาพอากาศนะครับ บางคนที่ไม่อยากจะใช้ฟังก์ชันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาปิดเจ้าตัวนี้กันว่ามีวิธีการอย่างไรนะครับผมกันนะครับก็ให้ทุกคนนะครับไปที่ตัวไอคอนนะครับเอาเมาส์ไปชี้ไว้นะครับ แล้วกดคลิกขวานะครับ เมื่อคลิกขวาแล้วก็จะมีเมนูขึ้นมานะครับ ให้เราคลิกไปที่ News and Interest นะครับ ตรงนี้นะครับก็ให้เราปรับไปที่กดที่ Turn off นะครับ และแล้วนะครับก็เจ้าเมนูที่เพิ่มขึ้นมาหลังจากที่เราอัปเดตแล้วเนี่ยก็จะหายไปนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็สามารถที่จะกลับไปเปิดตรงเมนูนี้ได้เลยนะครับแล้วก็คลิกขวานะครับ แล้วก็ไป New and Interest นะครับ แล้วก็จะโชว์ไอคอน Only ก็ได้สำหรับคนที่อยากติดตามข่าวต่างประเทศนะครับ ก็สามารถทำได้ครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ